ไปจับกระแสธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่เป็นรายได้สำคัญนะคะของประเทศแล้วก็สืบเนื่องมาจากธุรกิจนี้ก็คือธุรกิจที่จำหน่ายยางผลิตยางรถยนต์นั่นเองนะคะบ้านเราค่ะมีการส่งออกรถยนต์ค่อนข้างจะเยอะนะคะแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าบ้านเราเองก็มีการส่งออกยางรถยนต์เนี่ยเป็นรายใหญ่ๆเหมือนกันนะคะสำหรับตลาดโลกนะคะวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันถึงสถานการณ์ภาพรวมในขณะนี้นะคะแล้วก็รวมถึงกลยุทธ์ต่างๆที่จะไปสู้ศึกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศในสภาพการแข่งขันแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากคุณสุวิชาวงศาริยวานิชค่ะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสวิสวันคอร์ปอเรชั่นจำกัดซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของ DEESTONE นั่นเองนะคะวันนี้อยู่กับเราในรายการค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็พูดคุยกันเรื่องของตลาดนะคะยางรถยนต์ซึ่ง DEESTONE เองก็ถือว่าเป็นบริษัทยางรถยนต์รายใหญ่ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยรายใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็ก่อตั้งมากว่า 38 ปีแล้วทีนี้อยากจะให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าในกลุ่มของ DEESTONE ทำอะไรบ้างแล้วก็ในกลุ่มของในบริษัท สวิชช์-วัน คอร์ปอเรชั่นเนี่ยค่ะเราผลิตอะไรบ้างคะ
ครับในส่วนของบริษัท Swiss One Corporation จำกัดนะครับเป็นบริษัทที่ผลิตยางรถเก๋ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งบริษัทในกลุ่มของบริษัท DEESTONE จำกัดนะครับซึ่งในกลุ่มบริษัท DEESTONE มีผลิตภัณฑ์อยู่ทั้งหมดอยู่4ประเภทนะครับก็คือในส่วนของยางรถเก๋ง
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของยางเพื่อรถเพื่อเชิงพาณิชย์พวกรถบรรทุกขนาดกลางนะครับแล้วก็มียางพวกที่เป็นใช้เกี่ยวกับพวกรถการเกษตรหรือว่าในส่วนของอุตสาหกรรมแล้วก็มีส่วนของสุดท้ายก็คือพวกที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จักรยานซึ่งในส่วนของกลุ่มบริษัท DEESTONE เนี่ยก็ดำเนินธุรกิจมามากกว่า38 ปี
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็มี ตลาดทั้งในประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของชายแดนแล้วก็มีส่วนของตลาดส่งออกกว่า120 ประเทศ
ค่ะเรียกได้ว่ายางรถยนต์เนี่ยเราผลิตแทบจะทุกประเภทเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเห็นภาพรวมเห็นสถานการณ์เห็นเทรนด์นะคะสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดนี้
ใช่ ในปี 2558 นะครับจริงๆเราดูตั้งแต่ในส่วนของปีที่แล้วในปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่หลายๆคนคงจะทราบนะครับว่าในส่วนของธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีผลกระทบหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
การเมืองหรือว่าในส่วนของเกี่ยวกับตัวของราคาของสินค้าการเกษตรตัวนี้มีผลทำให้ในส่วนของภาพรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีในปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีส่วนของตลาดเนี่ยที่ตกลงกับปีก่อน ในส่วนของปี
ค่ะ
2558 นะครับเราก็มีการมองว่าจะมีการขยายเพิ่มขึ้นเพียงแต่อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนักเหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมาอย่างในปีนี้ก็อาจจะมีการมองตัวเลขเอาไว้อยู่ทั้งหมดในส่วนของยางรถเก๋งในประเทศประมาณ10ล้านเส้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะด้วยสถานการณ์แบบนี้คือเรื่องของตลาดเองก็อาจจะเติบโตไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องยิ่งดุเดือดกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของ DEESTONE เองค่ะเรามีกลยุทธ์มีนโยบายยังไงคะสำหรับปีนี้ในการที่จะไปสู้ศึกในเรื่องของการแข่งขันค่ะ
ในส่วนเรื่องนี้สำคัญมาก
ค่ะ
เนื่องจากว่าปัจจุบันในการแข่งขันค่อนข้างจะเยอะแล้วเราเองก็มีผู้เล่นเยอะไม่ว่าจะเป็น ผู้เล่นรายเก่า หรือว่าจะมียางจากประเทศจีน
ค่ะ
อะไรเข้ามา ในส่วนของทางกลุ่มบริษัท DEESTONE เราเนี่ยอาจจะมองในปีนี้นะครับว่าอยู่ที่ประมาณสัก 5-10% ซึ่งเป็นอัตราการเจริญเติบโตที่มองว่าค่อนข้างที่จะท้าทาย ถึงตัวเลขอาจจะไม่สูงเท่ากับหลาย ๆ ปีก่อน ตรงนี้เรามองในส่วนของตลาดของเราเนี่ยเป็นทางของตลาดในประเทศกับตลาดส่งออกนะครับในส่วนของในตลาดในประเทศเนี่ยเราก็มองเรื่องของ
ค่ะ
ยุทธวิธีของเราเนี่ยหลาย ๆ ส่วน อย่างแรกเลยเราก็พยายามจะมองที่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยทางผู้บริโภคส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมี วิธีการใช้ชีวิตค่อนข้างจะเปลี่ยนไป หลายคนเองก็พยายามอยากจะหาสินค้านะครับที่ตอบโจทย์ความต้องการการใช้งานที่เหมาะสม
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของบริษัท DEESTONE ของเราเนี่ยก็จะมีการผลิตสินค้าหลาย ๆ เกรดนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่สินค้าที่มีนวัตกรรมสูง แล้วก็มีสินค้าที่เรียกว่าได้มาตรฐานความปลอดภัย ได้สมรรถนะ สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก ซึ่งในส่วนของตรงนี้เราก็มีสินค้าของรถยนต์หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์รถยนต์ส่วนบุคคลรถบ้าน
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเป็นรถกระบะ รถเชิงพาณิชย์ หรือว่ารถ 4 wheel หรือรถ SUV ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะนำเสนอสินค้าได้ตรงกับความต้องการของลูกค้า หรือแม้กระทั่งกับลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะผาดโผนขึ้น อาจจะเป็นรถที่ก็สามารถเข้าป่า แล้วก็จะมีรถยางที่เรียกว่ารถยาง MT
อืม
เข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องการประชาสัมพันธ์ ปีนี้ทางบริษัทเราก็มองว่าเราจะใช้งบตรงนี้เพิ่มขึ้น เราก็เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ของหนัง Fast 7 ซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะพอทราบว่ามีข่าวค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวทางสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดี ปัจจุบันยังอยู่ในโรงอยู่
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วเรายังมีในเรื่องของการที่จะพยายามไปโปรโมทบริษัทกับสินค้าผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วเราก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของตลาดต่างประเทศเองเราก็มองว่าตรงนี้เรายังมีโอกาสค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่า ตลาดหลาย ๆ ที่ทั้งอเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง หรือว่าทางเอเชียนะครับ ก็ยังตอบรับสินค้าของเราอยู่ เราก็มี strategic ในการที่จะไปเพิ่มหรือว่าเน้นในเรื่องของการออกบูธ ปัจจุบันเรามีการออกบูธมากกว่า 10 ประเทศทั่วโลก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ เวกัสที่อเมริกา หรือว่าจะเป็นที่ยุโรป จะเป็นที่ทางตะวันออกกลาง หรือว่าลาตินอเมริกาเราก็มีไป ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังมีไปในส่วนของที่เป็น center ของทางอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นบูธที่สิงคโปร์หรือจะเป็นบูธที่ประเทศจีน นะครับแล้วได้เรื่องมียุทธวิธีถัดมาก็คือในเรื่องของการที่เพิ่มงบประมาณในการโฆษณา หรือว่าในการประชาสัมพันธ์แบรนด์ของเราเนี่ยให้กับลูกค้าที่ต่างประเทศซึ่งเป็นตัวแทนของเรานะครับ ซึ่งณปัจจุบันเองอย่างล่าสุด
ค่ะ
ก็มีลูกค้าจากทางซาอุดิอาระเบีย ก็พาตัวแทนพาลูกค้าของเขามานะฮะประมาณ
อืม
20-30 รายนะฮะก็ถือโอกาสมาชมโรงงาน ก็มาเที่ยวเมืองไทยถือโอกาสช่วยเรื่องการท่องเที่ยวไปด้วย
ค่ะแล้วก็ไม่เห็นกระบวนการผลิตก็ยิ่งเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพเข้าไปด้วยนะคะทีนี้ตลาดต่างประเทศเนี่ยปีหนึ่งเราส่งออกไปสักเท่าไหร่คะ
อย่างปีนี้นะครับเรามีการวางแผนไว้ส่งออกอยู่ที่ประมาณ4ล้านเส้น
ค่ะ
นะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้ยังเป็นตัวเลขที่อาจจะมีการเจริญเติบโตได้ในปีหน้าและปีถัดๆไปเพราะว่าในตลาดโลกเนี่ยส่วนแบ่งตลาดของเรายังค่อนข้างน้อย
อืม
และในส่วนของสินค้าของเราที่ผลิตออกมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราพยายามเน้นการใช้งานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถนำเสนอสินค้าในราคาที่เหมาะสมทำให้ตอนนี้ดีมานด์จากต่างประเทศเนี่ยยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะก็ยังคงมีความน่าสนใจนะคะในตลาดต่างประเทศเพราะว่ามีโอกาสเติบโตได้อีกเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะแล้วก็สินค้าของเราเองต้องบอกว่าของกลุ่ม DEESTONE เองเนี่ยก็คือเจาะลูกค้าทุกแบบนะคะมีสินค้าทุก category เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่ายต่อการทำการตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแผนในอนาคตนะคะเราวางแผนยังไงบ้างคะสำหรับการที่จะลุกตลาดต่างประเทศแล้วก็ทำตลาดในประเทศด้วยใน 1-2 ปีข้างหน้าค่ะ
ใน 1-2 ปีข้างหน้าเราดูจากแผนการลงทุนของเรา
ค่ะ
แล้วกันนะครับในปีที่แล้วเนี่ยเรามีการลงทุนนะครับในบริษัทสยามทรัคเรเดียลจำกัดซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่จะผลิตสินค้าของ DEESTONE
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตยางรถบรรทุกเรเดียลหรือว่ายาง TBR ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสินค้าใหม่ของเราสามารถทำตลาดได้อีกเยอะทั้งในประเทศและต่างประเทศในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเรามีงาน Opening ซึ่งเรามีการเชิญทางรัฐมนตรีทางท่านรัฐมนตรีของกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
กับผู้บริหารของการกระทรวงเข้ามาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับซึ่งผลตอบรับเองก็ค่อนข้างดีเพราะว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศเองก็ตอบรับสินค้าหลังจากที่ได้เห็นกระบวนการการผลิตกับสินค้า ในปีนี้นะครับเราอาจจะมีการ เปิดอีกหนึ่งโรงงานก็คือโรงงานผลิตยางรถเก๋งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการผลิตอยู่ที่6ล้านกว่าเส้น
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เปิดโรงงานใหม่นี้เราจะมีกระบวนการจะมีกำลังการผลิตทั้งหมดต่อปีอยู่ที่10ล้านเส้นซึ่งตรงนี้เองก็ทางเพื่อรองรับตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดส่งออกซึ่งทั้งคู่ยังมีอัตราการเจริญเติบโตอยู่เพียงแต่ว่าของตลาดต่างประเทศปัจจุบันนี้ก็มีกำลังซื้อเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็ในระยะอันใกล้นะครับเรายังมีการที่จะลงทุนเพื่อ เสริมสมรรถภาพของยางมอเตอร์ไซค์ของเราเรายังมีในส่วนของโรงงานใหม่อีกโรงหนึ่งซึ่งเรากำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องตรงนี้เองเพราะว่าเราอยากจะยกระดับของปัจจุบันเราขายใน replacement market แต่เรายังมองอยู่ว่าเราอาจจะมีโอกาสที่จะขยายในส่วนของ replacement market แล้วก็เข้าในส่วนของตลาด OE
ค่ะโอ้โหแนวทางกลยุทธ์ต่างๆน่าสนใจทีเดียวนะคะจากนี้ไปในกลุ่มของบริษัท DEESTONE เองนะคะและที่น่าภาคภูมิใจก็คือเป็นบริษัทของคนไทยด้วยนะคะที่ใหญ่ที่สุดและสามารถที่จะไปสู้ศึกทำตลาดในต่างประเทศได้ด้วยนะคะก็เอาใจช่วยสำหรับผู้ประกอบการของคนไทยนั่นเองนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณสุวิชาวงศาริยวานิชนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท สวิชช์-วัน คอร์ปอเรชั่น จำกัดในกลุ่มของบริษัท DEESTONE ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็นี่คือเรื่องราว